สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้พี่แขกนะคะ มีเมนูขนมดีๆนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคย วันนี้เป็นเมนูสร้างอาชีพนะคะ เป็นมินิเค้กค่ะ เป็นเค้กชิ้นละ 10 บาทนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะแต่งหน้าตามวัตถุดิบที่เรามีนะคะ หรือว่าแต่งหน้าตามชอบได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะเน้นเป็นพวกแบบ filling นะคะ เป็นแยม filling ฝอยทอง แล้วก็เป็นพวกเยลลี่ ช็อกโกแลตต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาดูช่องของพี่แขกเป็นครั้งแรกนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีสำหรับวัตถุดิบวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ไก่เบอร์2นะคะ 5 ฟองค่ะ SP 15 กรัม แป้งเค้กนะคะ 100 กรัม น้ำตาลทราย 110 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชานะคะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา นมสด 60 กรัม เนยละลายนะคะ เป็นเนยสดเค็มนะคะ 20 กรัม น้ำมันพืช 20 กรัม ผงฟู ครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ จะมีอันนี้นะคะ เป็นวิปปิ้งครีมนะคะ ใช้ของซันวิปนะคะ หรือว่ามียี่ห้อไหนก็ใช้ได้นะคะ เนื่องจากยี่ห้อนี้เขาจะมีรสหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ ก็ใช้ง่ายค่ะ สะดวกด้วย เราก็แค่ตีแล้วก็สามารถนำมาบีบแต่งหน้าได้เลยค่ะ เริ่มแรกนะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปเลย ไข่ไก่ 5 ฟองลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเลย กลิ่น แล้วก็ร่อนแป้ง ร่อนแป้งกับผงฟูนะ ลงในอ่างผสมเลย ร่อนแป้งเสร็จ เดี๋ยวเราก็ตามด้วย SP เลยนะคะ เราก็เกลี่ยส่วนผสมให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ กันแป้งเขาฟุ้งค่ะ ถ้ามีตะกร้อ เป็นเครื่องนะคะ เครื่องตีแบบมือถือเราก็ใช้ ตะกร้อที่ตีนะคะ คนๆ เขาจะได้ไม่ฟุ้ง เสร็จแล้ว เดี๋ยวใส่เครื่องกันเลย อันนี้ก็มีเครื่องแบบมือถือแบบตั้งโต๊ะก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะคะ ก็เราก็ต้องศึกษาดูใจเครื่องของเราด้วยนะคะว่า การใช้เวลาแล้วก็ ความเร็วนะคะ แต่ละเครื่องเนี่ยบางที การตีจะไม่ค่อยเท่ากันเท่าไหร่ เราก็ต้องสังเกตช่วยไปอีก ทางหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วตีเลย อันนี้ใช้ความเร็วปานกลางก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องเกลี่ยขอบ อ่างก่อน เกลี่ยเสร็จแล้วเราใช้ความเร็วสูงได้เลยค่ะ เครื่องนี้เราจะใช้อยู่ที่สปีด 4 นะคะ จะ 4 กับ 5 ก็ได้นะคะ ใช้ได้ทั้ง2สปีดเลย 4 ก็ได้ 5 ก็ได้ ตี พอเขาเข้ากันแบบนี้นะคะ แบบไม่ต้องมาก แค่พอเข้ากัน เดี๋ยวเราก็จะปัด ขอบอ่างอีกรอบนึง ติด4กว่าเขาจะขึ้นฟูขาวเนาะ ตอนนี้เขาก็ขึ้นฟูขาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรา ลดความเร็วลงนะคะ เหลือความเร็วต่ำเลย เสร็จแล้วเราก็ ใส่นมสดเนี่ยค่ะลงไป ถ้าเป็นนมสดแช่เย็นก็ยิ่งดีนะคะ เทลงไปให้หมดเลย โอเค หลังจากนั้นเราก็เปิดเป็นความเร็ว 4 เหมือนเดิมค่ะ เราตีไป สักพักหนึ่งนะคะ ประมาณ 1 นาทีเนาะ หรือว่าเพื่อนๆกะดูเอาก็ได้นะคะ แล้วก็ต้องเกลี่ยอ่างเขาสัก1รอบ เนี่ยเขาใกล้จะใช้ได้แล้วแหละ เพราะว่า ส่วนผสมเขาแบบ เหนียวนะเขา ส่วนผสมเขาเหนียวเนาะ แล้วก็แบบ เนี่ยเวลาเราเทสอย่างเงี้ย เขาจะแบบไม่ไหลไปรวมกัน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราตีต่ออีกสักครู่ ใช้ความเร็ว 4 เหมือนเดิมนะคะ คือความเร็วสูงเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ ตีได้สักประมาณนาทีกว่าๆเนาะเราเอามาเช็คดูเนื้อกันค่ะ บางทีเราจะบอกเวลาไม่ได้เป๊ะๆนะคะ เพราะเราต้องสังเกตดูเนื้อเอาค่ะ เพราะว่าเครื่องตีเนี่ยบางทีใหญ่เล็กหรือว่าความเร็วแต่ละเครื่องไม่ค่อยเท่ากันเนาะ เราอาศัยดูเนื้อเอา นี่ค่ะ เนี่ย เขาจะแบบ มีความคงตัวค่ะ คือจะไม่ไหลลง แบบนี้เนี่ย โอเค ไปเสร็จแล้วก็ ยังไม่จบ เดี๋ยว ส่วนผสมเรายังไม่หมดเนาะ เราจะใช้ความเร็วกลางนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศ สักประมาณ 30 วินาทีก็ได้ค่ะ หรือว่าจะมากกว่านั้นก็ได้ บางทีก็ไม่ค่อยตายตัวเนาะ เราสังเกตดูเนื้อเอา สังเกตว่าเนื้อเขาเริ่มเนียนแล้วนะคะ พี่แขก เราใช้เวลาไม่ถึง1นาทีค่ะ เราก็ลดเป็นความเร็วต่ำเลย เสร็จแล้ว อันเนี้ย เป็นเนยสดที่เราละลายไว้เนาะ แล้วก็ เราก็เทน้ำมันนะคะ ลงไปเลยนะคะ แต่จริงๆเวลาเราทำเราชั่งรวมกันไปเลย อันนี้พี่แขกจะแยกให้ดูเฉยๆเนาะ เสร็จแล้วก็ค่อยๆเทลงไป เนยที่ใช้นี่เราต้องให้เย็นสนิทก่อนนะคะ หลังจากที่เราเอาไปเวฟหรือว่าตั้งไฟเนี่ยให้เขาเย็นสนิทก่อนแล้ว เราค่อยเอามาใส่ในขนมได้ ปิดเครื่องก่อน เกลี่ย แล้วเราก็ใช้ความเร็วกลางนะคะ ประมาณแค่ 30 วินาทีพอ หรือว่าแบบแป๊บเดียวค่ะ ไม่ต้องนาน นับ1ถึง20ก็ได้ ประมาณนับ1ถึง20นะคะ แล้วเราก็หรี่เป็นความเร็วต่ำสุดเลยค่ะ เสร็จแล้วปิดเลย เนี่ยจะสังเกตว่าเราเทลงไปแล้วจะเหมือนริบบิ้นนะคะ เนี่ยเป็นเส้น เนี่ยค่ะ ปุ๊บปุ๊บจะซ้อนทับกันแบบนี้เนาะ ก่อนที่เราเข้าเตาอบนะคะ ก็กระแทกพิมพ์สักประมาณ 3 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเซ็ตโครงสร้างของเค้กนะ โอเค ใส่เตากันได้เลย ตอนนี้ก็วอร์มไฟไว้อยู่ที่ 160 นะคะ ก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ 160 170 ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วค่ะ เตานี้ก็จะอบ 25-30 นาทีนะคะ โอเค นี่จ้า ลองมาตัดดูเนื้อกันเลย ก็
เวลาเราจะตัดเป็นชิ้นเนาะเราก็ตัดเศษข้างๆนี่ออกก่อนนะคะ
5 ชิ้นนะคะ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ก็วัดไว้ก่อน ถ้ายังไม่ชัวร์เราก็ใช้มีด กดเป็นรอยไว้ก่อนนะคะ ด้านนี้ก็7 5 กับ 7 นะคะ 1 2 นี่เนื้อเขานะคะ สุกแล้วนี่ค่ะ ก็จะนุ่มนะคะ ถาดขนาดไซส์ 12 นิ้วครึ่งนะคะ คูณ 9 สูง 2 นิ้ว เราจะตัดทั้งหมดได้ 35 ชิ้นนะคะ อีกด้านหนึ่ง 5 อีกด้านหนึ่ง 7 ก็จะเป็น 35 ชิ้น เดี๋ยวเรารอให้เขาหายร้อนก่อน เดี๋ยวเราจะมาพันเค้กกันค่ะ แล้วก็ แต่งหน้าด้วยวิปปิ้งครีมเนาะ เดี๋ยวเรามาห่อ เรามาพันเค้กชิ้นกันก่อนนะคะ ก็จะใช้กระดาษพันเค้กนะคะ อันนี้ นี่ก็ประมาณ 3 นิ้วนะ
ดึงให้เสมอกันนะคะแล้วก็ติดสกอตเทปเลย จะใช้สกอตเทปใสหรือว่าเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะคะ
ถ้าเราไม่มีกระดาษพันเค้กก็สามารถใช้ถุงแก้วได้นะคะ เราก็ตัดเอาตามขนาดที่ เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตีวิปปิ้งครีมนะคะ จนกว่าเขาจะตั้งยอดค่ะ ก็ดูง่ายๆนะคะ คือเขาจะฟูค่ะ แล้วก็ เป็นเนื้อครีมนะคะ สามารถบีบแต่งหน้าเค้กได้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็ตีจนเขาขาวฟูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ หรี่เป็นความเร็วต่ำนะคะ ไล่ฟองอากาศสักครู่นะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์แต่งหน้ากันนะคะ มี ท็อปปิ้งอะไรก็สามารถเตรียมตกแต่งได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราปิดเครื่องกันเลยนะคะ